กินยังไงไตรกลีเซอไรด์เหลือ ห้าสิบ กินยังไง แอล ดี แอล เหลือไม่ถึงร้อย กินยังไงผอมลง สิบ กว่าโลแล้วไม่โยโย่ กินตามสูตรอาหารเหรียญทองของหมอโอ๊คครับ อาหารต้นสายนะครับ ถั่วเมล็ดอ่อนหลากชนิด ธัญพืช ข้าวไม่ขัดสี สิ่งที่เพื่อนๆชอบนะครับ ข้าวแป้งเส้นขนมจีนราดหน้าก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว ชานมไข่มุกพวกนี้ผมไม่ห้ามนะ แต่กินให้น้อยนะครับ กินให้น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งสัปดาห์ คุณต้องจำให้ขึ้นใจ หนึ่ง ไม่มีทางลัด สอง อาหารต้นสาย สาม เลี่ยงอาหารปลายสาย สี่ weight training เพิ่มกล้ามอันดับหนึ่ง ห้า กินโปรตีนจากพืชและสัตว์ธรรมชาติได้ถึง หก กากใย สามสิบ กรัมต่อ หนึ่ง วัน เจ็ด กากใยพรีไบโอติกส์ต้องจากมากแหล่งหลากหลายแหล่งมากที่สุด แล้วถ้าลำไส้คุณดีจะลดสารพิษจากทุกอย่าง ตับไตลำไส้จะดีหมด ผิวก็จะดี ความจำก็จะดี มะเร็งก็จะกลัว แปด นอนให้ดีนะครับ นอนอย่าเกิน ห้าทุ่มเนี่ย ดูหมอโอ๊คก็ปิดไฟให้มืดๆเตรียมตัวนอนได้แล้ว เก้า ตื่นมารับแสงแดดทุกวัน ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน สิบ กินกาแฟดำ ดื่มกาแฟดำ หรือดื่มมัทฉะก่อนทุกวัน ใครอยากได้มัทฉะออร์แกนิกก็พิมพ์ว่ามัทฉะออร์แกนิกลงไว้ด้วย